ตอนนี้เราก็จะทำการขอทาง
เอาขอมาอีกทีหอ
ขอทางนะ
ขอ ขอ
เป็นระบบ จี อี ซี เออ ระบบนี้จะไม่ นานมาแล้วครับ ขอทาง ระบบนี้จะมีรีเลย์เยอะมาก อืมลงดู
อ่ะดีแล้วยกเลิกเลย
อืม ระบบนี้ก็จะ อีกไม่นานก็จะได้โดนรื้อนะครับ <laughs> แต่ก็ยังแต่ก็ยังรถ เราก็ยังมียังมีอยู่ฮะ อันนี้เป็นรุ่นเก่ามาก กี่ปีแล้วพี่พา
สามสิบกว่าปี
สามสิบปีอืม เท่ากับอายุ เออ
มากกว่าอายุนู่นหน่อย
<laughs> อายุเขาทำงานแล้วก็จนเกษียณเลย สามสิบปีนะอืม ครับผม นี่อันนี้ก็คือ ยังเบื้องต้นนะ อันนี้ยังมีนู่นอีก <laughs> โอ้ จะขอทางหรือกลับประแจมันก็จะมีรีเลย์กับประแจ รีเลย์ โอ้ เพียบ